อานาปานสติเนี่ยเป็นการฝึกดูกาย ฝึกดูลมหายใจ บังคับจิตเนี่ยให้เฝ้าดูกาย มันเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาอยู่ในนั้น แสดงให้ชัด ว่าอำนาจหรืออานิสงส์แห่งอานาปานี่มันสามารถทำให้ท่านนี่พ้นออกจากภพทั้งปวงนี้ได้ยังไง ท่านฝึกไปไม่เสียเปล่า และเป็นสิ่งเดียวที่สามารถการันตีท่านได้ ไม่มีกรรมฐานอื่นที่จะการันตีได้ละเอียดเท่านี้ ไม่มีกรรมฐานใดที่จะละเอียดเท่ากับอานาปานี่ การวางจิตไว้ที่กายเนี่ย เมื่อกายดับจิตดับ เมื่อเชื้อเพลิงหมดไฟก็หมด ทำไมถึงเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมล่ะ เข้ากับสิ่งที่พระพุทธองค์แสดงไว้หรือยัง บุคคลใดเจริญอานาปานสติเนี่ยบริบูรณ์แล้วเนี่ย อานิสงส์เนี่ยเป็นพระอนาคามีตอนมีชีวิต เป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลม แค่สองสิ่งนี้ก็เพียงพอแล้วที่ท่านจะลงทุนในชาตินี้ เพียงพอแล้วกับการนะยอมเหนื่อยไม่กี่ปีนี่เพื่อแลกกับความเป็นอิสระชั่วนิรันดร์เนี่ย คุ้มที่สุดแล้ว อานิสงส์แห่งอานาปา อยู่กับลมได้ ท่านตายไปพร้อมกับลม เรียกว่าหมดเชื้อ ไม่ไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่ง ไม่ไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด พับไว้เลย ไอ้สามขันธ์เนี่ย ไอ้ความรู้สึกนึกคิดเนี่ย พับไว้เลย ให้มันเหลือแต่กาย ฝึกอานาปาเนี่ยคือฝึกดูกายเนี่ย ให้มันเหลือแต่กาย วิญญาณเนี่ยเกาะอยู่กับกายเท่านั้น ท่านตายกับลมหายใจได้ ท่านตายกับลมได้เมื่อไหร่นั่นน่ะ เป็นการทำลายจิต จิตเห็นจิตให้ทำลายจิต นี่ผมบอกวิธีทำลายจิต วิธีทำลายตัวที่มันพาไปเกิดเนี่ย นี่แหละทำลายเมล็ดพันธุ์มัน ทำลายเลย ท่านทำลายตัวนี้ลงได้เมื่อไหร่ก็หมดเชื้อแห่งการเกิด